สวัสดีครับนะนะ วันนี้ผมช่างไฟฟ้าอิสระ ก็ได้มาเทสเหยื่อต้มยำปลาเก็ต ปลานิลสูตรหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมมาลงเบ็ดตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงเช้า แล้วตอนนี้ก็บ่ายสามละ บ่ายสามกว่าละ คือว่าวันนี้คือฟ้าไม่เปิดทั้งวันตลอดเลยนะครับ ฝนก็ตกตลอด หยุดหยุดตกตก ปลาก็เลย ค่อนข้างที่จะเงียบ แต่ก็พอได้ตัวนะครับ เดี๋ยวดูผลประกอบการ อย่างน้อยก็ยังมีติดไม้ติดมือกลับบ้านอยู่ ได้แค่นี้แหละครับ ต้มยำปลาเก็ตปลานิลสูตรหนึ่ง หวานเจี๊ยบ